ใบเป็นรูแหว่งหมด เจ้าหอยทากกินหมดเลย รูแหว่งหมดเลย ต้นสูงเกินไปก็ตัดชำใหม่ค่ะ ตัดชำใหม่สวยๆเลย กำลังพอดี สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยายเก๋จะพามาดูต้นเศรษฐีเรือนทองนะคะ เศรษฐีเรือนทอง เป็นไม้มงคลไม้ประดับสวยๆนะคะ แต่รู้สึกว่าโตเต็มกระถางละ ก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนกระถางใหม่ค่ะ จะตัดขยายพันธุ์นะคะ เศรษฐีเรือนทองใบด่าง ด่างขาว ถึงขาวนวลนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ปลูกได้เกือบปีละ โตเร็วมาก ปลูกง่ายโตเร็วค่ะ กำลังแตกหน่อ ขยายพันธุ์โดยการใช้หน่อนะคะ หรือว่าใช้เมล็ดค่ะ หรือว่าตัดลำต้นชำลำต้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ต้นเขาสูงเกินไปแล้วก็เลยจะตัดชำใหม่นะคะ ชำใหม่ใส่กระถางนะคะ กระถางก็เตรียมไว้แล้ว ใหญ่กว่าเดิมนะคะ ไปดูกันค่ะ ตัดก้านออกกันก่อนนะคะ ก้านเยอะมากก็ต้องตัดออก ต้นสูงไม่สวยก็จะตัดลำต้นนะคะ ตัดตรงนี้เลย แล้วก็จะชำใหม่ ก็จะปลูกใหม่ ปลูกใส่กระถางใหญ่กว่าเดิม ตัวนี้ตัดแล้วก็รอให้มันแห้ง มีรากเยอะแยะเลยนะคะ ขึ้นง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ ต้องรอให้แห้งก่อนนะคะ ประมาณ 15 นาทีแล้วก็เสียบใหม่นะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไป 15 นาทีแล้วนะคะ ยางก็เริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวจะช่ำลงในกระถางเดียวกันนะคะ เพราะว่าบริเวณบ้านบ่มีที่วางกระถางเนาะค่ะ <laughs> ถ้าจะขยายหลายกระถางก็ได้ จะช่ำใส่กระถางเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ เศรษฐีเรือนทอง เพราะเขาโตเต็มที่ก็แบบสูงประมาณเมตรหนึ่งเนาะค่ะ ดินเก่านี่ก็บ่ต้องถิ่มนะคะ เอาใส่ไปเลยค่ะ ใส่ดินเก่าไป เพราะว่าข้างล่างเป็นดินใหม่แล้วนะคะ เศรษฐีเรือนทอง เป็นไม้มงคลและไม้ประดับนะคะ สวยงามมากเลย ปลูกในกระถาง ตั้งในอาคารหรือว่าข้างนอกก็ได้นะคะ ก็ชอบแสงแดดรำไรค่ะ ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จแล้ว ปลูกใหม่เสร็จแล้วสวยจังเลย คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ